สวัสดีครับ ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับ วันนี้ก็ลุงจงป้าเสริมจะพามาดูบรรยากาศตอนเย็นๆหลังเลิกงานนะครับ ก็ จะชุมนุมกัน ทานอาหารว่าง อาหารว่างมีอะไรบ้างป้าเสริม
ก็มี ส้มตำ แล้วก็มีผัดหมี่ มี
ขนมจีนเลยเนาะตำ
ขนมจีน
ตำซั่วนะครับ
ตำตำข้าวเอ่อตำซั่วครกหนึ่งตำ
นี่นะครับ
ตำมะละกอครกหนึ่งแล้วก็มีผัดหมี่ด้วยแล้วก็มีขนมจีน
ครับ
แล้วก็มีพิเศษมีส้มผักแจกลูกน้องด้วยนะคะ
ผักกวางตุ้งดองนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ทำป้าเสริมป้าเสริมให้ป้า มอนกับ
ใส่ถุง
กับอโปทำใส่ถุง ไว้แจกเพื่อนๆนะครับ ครับตอนนี้ก็ลงมือทานกันเลยนะครับ คนละไม้คนละมือเลย ก็ทานกันแบบง่ายๆสบายๆเนาะป้าเสริม
ค่ะ
นั่งทานกันปูเสื่อกับพื้นเลยนะครับ ก็วันไหนมีเมนูที่อยากจะทำกินร่วมกันก็ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ทำกินร่วมกัน สี่ห้าคนครับไม่เยอะเพราะฝั่งนู้นก็ ก็ทำกินเหมือนกัน ให้ดูบรรยากาศเนี่ยครับปูเสื่อกับพื้นเลย เอาง่ายๆ
ตำกิน หลายๆคนอร่อย ตำกิน คนเดียวหรือสองคนไม่อร่อย
อันนี้ผักดองก็เตรียมไว้ให้เอาไปแจกลูกน้องเนาะ
ค่ะ
ง่าย
ครอบครัวละถุงนะน้ำหวาน
ยกไปเลย เอาเดี๋ยวมันกรอบเดี๋ยวมันแตก อ่ายกไปเลยโยนเลย โยนเลยโยนเลย แขกแต่แขกกินเป็นบา ผัดดอ สายพันธุ์เนาะ สายพันธุ์สายพันธุ์
รุ่นนี้มันต้องโกนแล้ว
กวนก็ออก
ให้โปรเรียกฝั่งนู้นมาเอา
คุณยายจงกับลักทายลง ยูทูบ
ก็จะให้น้ำหวานเอาไปแบ่งเพื่อนๆนะครับ
ของเราเหรอ
คนละถุง เพราะว่าลุงจงกับป้าเสริมยังไงก็กินไม่หมดเนาะป้าเสริม
ค่ะ มันเยอะ
เยอะกินไม่หมด
เอาไปแจก
ก็ทำเผื่อลูกน้องครับ
ลูกน้อง
สองคนกับไอ้แคท คนละช่วงเอาวางไอ้ดาวเฮ็ด
กินหลายๆ แบ่งปันกัน
เลิกเที่ยงคืนไอ้หญิงไอ้แคทมันเขาเที่ยงเอาวางไอ้ดาวเขาเที่ยงเขาบ่ได้เนาะเจ้าของเลิกงานตั้งสี่โมง มันก็เลยไม่ถามกันเลยไอ้หญิงไอ้แคทมันก็เปิดแนบแล้ว ว่ายังไงหรอ ว่ายังไงหรอ
อู้เสียงเงินเสียงคำหากันเนี่ยเสียงเงิน เรา เขามันไกลน่ะไป มันบ่แล้วแรงโดด
ยังบ่แล้วแรง
นั่งกินหมูกระทะอยู่ร้านเขาเนาะ
อันนี้ก็
โอ้ย มันจะเดี๋ยวเขา
จะเหลือกลับมานะครับ แต่ไม่เหลือนะครับ เพราะว่าคนที่ไปข้างนอกยังยังไม่เข้ามาเนาะป้าเสริม
ยังไม่มา
อ่ามันไปไหนกันหมด
คนที่ไปข้างนอกไปตลาดนัดยังไม่มา
เหรอ
แล้วก็อีก
ก็สาธุสาธุ
อีกสี่
ขอนโมตตะ คลิปนี้ลุงจงกับป้าเสริมต้องขอจบแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ลุงจงป้าเสริมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ